เด็กโอลิมปิกวิชาการมากที่สุดแห่งหนึ่ง
มี legacy
มหาลัยที่ไม่มี Legacy Admission เลยบนโดมนั้นนะมีรถตำรวจจอดอยู่คันหนึ่ง
ขึ้นเกิดอะไรขึ้น
คือเสียงมันแบบก้องสะท้อน
พุธดาวศุกร์โลกดาวอังคาร
ใจมี relationship 3 unit กับผมไหมอะไร
สวัสดีค่ะทุกคน เราเข้าจาก SHARE STUDY เองนะคะ วันนี้จะพาทุกคนทัวร์มหาลัยที่มีเด็กโอลิมปิกวิชาการมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลก เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษมา 3 คนด้วยกันแนะนำตัวกันหน่อย
สวัสดีครับ ชื่อบิ๊กครับ เรียน CS ที่ MIT ครับ
สวัสดีครับ ชื่อพีครับ เรียนฟิสิกส์ครับ
สวัสดีครับ ชื่อว่านนะครับ เรียนฟิสิกส์ครับ
อันนี้เป็นเด็กทุนกันหมดเลยทุนอะไรกันบ้างนะคะ
ทุนโอลิมปิกครับ
ทุนคิงครับ
ทุนโอลิมปิกเช่นกัน
โอเคเรามาเริ่มทัวร์กันค่ะ
MCM XVI เนี่ย ก็คือปีที่ย้าย campus มาที่ฝั่งนี้ คือก่อนหน้านี้เนี่ย MIT มันเคยอยู่ฝั่งโน้นมาก่อน
ข้ามแม่น้ำไป
ชื่อเดิมคือ Boston Tech
แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นลานที่ใช่เอาไว้รับใบจบ ที่น่าสนใจนอกจากไอ้ลานตรงนี้เนี่ยคือถ้าเกิด ตรงนี้มันเห็นไม่ชัด แต่ว่าถ้าเกิดเราเดินไปที่ประมาณที่คงหัวมุมตึกเนี่ยมันจะมีตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมสี่ที่เนี่ยสี่หัวมุมตึกตรงนี้เนี่ยมันจะมีชื่อของนักวิทยาศาสตร์
นักวิทยาศาสตร์
คนสำคัญสำคัญของโลก แบบว่าสลักไว้บนแผ่นหินมันจะมีแบบนิวตันนะลาโวซิเย่หรือแบบ
เขาจะกรุ๊ปๆด้วยนะแบบนักเคมีอยู่อันนึงนักฟิสิกส์อยู่อันนึงอะไรเงี้ยแบบ
ใช่ใช่ แต่ว่าคือตึกนี้มันเก่าแล้ว มันสร้างปี 1916แล้วมันยังไม่มีไอน์สไตน์
อ๋อแล้วก็ตรงนั้นมันจะมีสลักคำว่า Massachusetts Institute of Technology แต่ว่าเปลี่ยน U เป็น V ทั้งหมด
มันเป็นอักษรละตินไง
ก็คือ
ตัว U มันตัว U กับตัว V มันจะใช้เหมือนกันเลย
ยอดโดมนี่ก็เป็นที่ที่มีเรื่องอะไรเยอะเหมือนกัน ก็คือ
คือมันจะมีวัฒนธรรมของ MIT ที่เรียกว่า hack ซึ่งมันคือ
hack ที่ไม่ใช่ hack แบบ
มันไม่ใช่ hack แบบ hack เว็บหรือว่าโค้ดคอมพิวเตอร์
hack code
แต่ว่ามันคือ hack แบบที่ มันจะมีกลุ่มมันมีกลุ่มนักเรียนใน MIT บางกลุ่มที่เขาแบบว่าเขาจะมา prank กัน โดยอย่างเช่นแบบว่าอันที่คิดว่าน่าจะโด่งดังที่สุดก็คืออันที่อยู่ดีเช้าวันหนึ่งอ่ะทุกคนตื่นมาใช่ไหมแล้วก็เดินเข้ามาเรียนตามปกติ แล้วก็เห็นว่าไอ้ข้างบนโดมนั้นอ่ะมีรถตำรวจจอดอยู่คันหนึ่ง รถตำรวจแบบรถตำรวจจริง ๆ จอดอยู่คันหนึ่ง ซึ่งจริง ๆ แล้วรถตำรวจคันนั้นก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์ด้วย ก็เขา แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าขึ้นไปอยู่บนนั้นได้ยังไง แล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่าจะเอาลงมาไง จนสุดท้ายก็ต้องเอาไปเอาต้องให้ทางเมืองมั้งเอาเฮลิคอปเตอร์มายกรถตำรวจลง แล้วมันก็จะมีแบบเนี้ยหลายหลายครั้งหรือแบบเวลาที่อย่างตอนที่น่าจะเป็นหนังอเวนเจอร์เข้าฉายหรือเปล่าเขาก็ทำไอ้บนโดมนั้นให้กลายเป็นรูปโล่กัปตันอเมริกา หรือว่ามันจะมีอีเวนต์แบบ มีรูปปั้นวัวจากร้านสเต็กร้านหนึ่งก็ขึ้นไปอยู่บนนั้นเหมือนกัน คือ คนก็ชอบเอาอะไรขึ้นมาอยู่บนนั้นนะอันนั้นคือสมัยก่อน
มี ปืนใหญ่จาก Caltech California Institute of Technology ซึ่ง ถือว่าเป็น rival ไหม rival ทางวิชาการแล้วกัน
มันเป็น rival ในเชิงแบบว่า spiritual อะแบบเออก็คืออ๋อฝั่งนี้ฝั่งตอนออกมี
academic
Institute of Technology ที่ดีที่สุดคือ MIT ฝั่งตะวันตกก็มี Caltech ฉะนั้นแบบว่ามันก็ไม่ได้แบบเกลียดกันอะแต่ว่ามันก็ เออมันก็แบบว่าเป็น rival ในเชิงแบบตลกตลกแล้ว
ปืนใหญ่
ก็มีคนไปขโมย รูปปั้นปืนใหญ่ที่ตั้งอยู่ใน Caltech เนี่ย มาอยู่ตรงนั้นนะ แล้ว
แล้วแบบเหมือนแบบเมื่อวานมันยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย แล้ววันนี้มันก็มาตรงนี้อะไรเงี้ยแบบ
ใช่ คือมันไม่ได้หายไป3 วันแล้วเพิ่งมาโผล่คือมันหายไปข้ามคืน ก็ไม่มีใครรู้ว่าแบบว่ามีท่อน้ำเลี้ยงใหญ่จากที่ไหนหรือเปล่าสปอนเซอร์ในการขนของ
มีอย่างอื่นด้วยที่แบบไม่เกี่ยวกับโดใน
มี แบบ
Harvard Yale ฟุตบอลปะ
ใช่ มันอันนี้เป็นเรื่องที่ดังมากถ้าเกิดเราไป search ใน Google มันจะมีแมตช์อเมริกันฟุตบอลแมตช์หนึ่งที่ Harvard กับ Yale ซึ่งไม่เกี่ยว
ซึ่งเป็น
ซึ่งเป็นสอง Ivy League แข่งกันอยู่ ไม่เกี่ยวอะไร MIT เลย คือ Harvard กับ Yale แข่งอเมริกันฟุตบอลกัน แล้วอยู่ดีกลางสนามเนี่ย ก็มีบอลลูน แบบพองขึ้นมา เขียนว่า MIT
ก็ระเบิดตู้
แล้วก็ระเบิดโพละแล้วทุกคนก็งงว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง คือจริงๆแล้วอ่ะมันเคยมี attempt แบบเนี้ยก่อนหน้านั้นอีกประมาณแบบหลักหลายสิบปีอยู่อะแล้วแต่ว่าตอนนั้นเขาโดนจับได้โดนไล่ออกยกแก๊งเลย แล้วไอ้แก๊งเนี้ยแก๊งแบบหลายสิบปีถัดมาเนี่ยมันแบบว่าไปเจอว่าเฮ้ยเคยมีคนทำอะไรแบบนี้ แล้วอยากจะทำให้สำเร็จเขาก็เลยทำเขาเลยแบบว่าพยายามอีกครั้งแล้วแม่งก็ทำได้ <laughs> มัน MIT มากอ่ะ
ก็เนี่ยแหละ
อันนี้คือที่ไหนนะ
Kresge Auditorium.
เป็นหอประชุมที่ใหญ่ที่สุด
มีคอนเสิร์ตแล้วก็กิจกรรมของรุ่นน่ะ
Musical อะไร
มี orientation ปฐมนิเทศใช่ไหมคือ MIT มันจะมีการแจกแหวนรุ่นเอามาหรือเปล่า
อยู่นี่
นี่ อันนี้คือแหวนรุ่นของ MIT เปิดตัวแหวนรุ่นเนี่ยเขาจะจัดตรงนี้
เรียกว่า Brass Rat เพราะว่า มาสคอตของที่นี่คือ Beaver
อ่าฮะ
Beaver ก็คือแบบ
น้องของ MIT มันคือ Beaver เพราะว่า Beaver สร้างเขื่อน
Beaver เป็น engineer แบบ Beaver ขุด
Beaver สร้างเขื่อน Beaver เป็น engineer
ก็น่ารักดี
มันก็น่ารักดีแต่ว่า
ไม่ได้เอากระเป๋ามาก็เลยไม่ได้โชว์ได้
ข้อเสียคือแบบว่าไม่มีความเกรงขามในเชิงกีฬา เวลาที่สมมติว่าไปแข่งกีฬากับมหาลัยอื่นแล้วมหาลัยอื่นเขาแบบเป็นเสือเป็นหมาหมาป่าเป็นอะไรอย่างนี้แล้วเราเป็นบีเวอร์
Beaver น่าดุดุ
เออเขาก็ทวันทำบีเวอร์หน้าดุๆแล้วมันกลายเป็นว่ามันเหมือนเสือดำมากกว่าบีเวอร์
ซึ่งมันก็ไม่ดุ ดูจากมุมนี้อาจจะเห็นมากขึ้นก็คือ Kresge Auditorium เนี่ย หน้าตามันเป็นเหมือน1ใน 8ของทรงกลม
นึกออกไหมสมมติว่าเรามีทรงกลมอยู่อันหนึ่งใช่ปะเราก็ตัดครึ่ง ตัดครึ่งมันก็เป็นครึ่งทรงกลมสองอันใช่ไหมแล้วไอ้ครึ่งทรงกลมนั้นอะเราก็หั่นแบบเหมือนหั่นเค้ก หั่นกากบาท แล้วไอ้ชิ้นที่เราเหลือได้เหลืออยู่เนี่ย ก็คือเราเอาเฉพาะพื้นผิวของเนี่ยของเปลือกมันอะก็คือหลังคาของไอ้นี่แบบ MIT สร้าง chapel นี้ขึ้นมาเนี่ย ด้วยความคิดประมาณว่าเขาอยากจะให้มันเป็น
Chapel ที่ได้ทุกศาสนา
ใช่
แบบ
ถ้าสังเกตเราจะเห็นว่าประตูเนี้ยมันเป็นประตูอัตโนมัติเว้ยแต่ว่ามันเป็นหนึ่งในประตูอัตโนมัติที่แบบว่าบานแรกๆของโลกอะซึ่งมันไม่ใช่ระบบที่มีเซ็นเซอร์ติดอยู่ข้างบนประตู แล้วคนเดินผ่านแล้วประตูเปิดให้แบบที่เดี๋ยวนี้เขาทำกัน ถ้าสังเกตเห็นข้างล่างอ่ะจะมีแผ่นยางอยู่ แล้วใต้แผ่นยางนั้นอ่ะจะมี pressure plate เวลาที่มีคนเหยียบลงไปอ่ะประตูมันก็จะเปิดให้
มันคือตึกที่อยู่ตรงกลางและอยู่ใต้โดมพอดี
ใช่ใต้โดมพอดีอย่างอันนี้เขียนว่า โอเค to the memory of the brave men of the Massachusetts Institute of Technology who gave their lives in the Great War
Great War ก็คือ
สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
สงครามโลกครั้งที่หนึ่งซึ่งเรายังไม่รู้ว่ามีครั้งที่สอง
เขาเลยเขียนว่า
เราก็เลยเรียกว่า
The Great War ใช่อันนี้คือรายชื่อของคนแบบพวกศิษย์เก่า
Great War
MIT ที่ตายในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วก็ฝั่งด้านหลังนั้นก็คือจะเป็นชื่อของคนที่ตายในสงครามโลกครั้งที่สองก็คือin memory of those who gave their lives 1941 1945เพราะว่าจริงๆแล้วสงครามโลกครั้งที่สองมันเริ่มปี
941
1939 แต่ว่า
อเมริกามันเข้าช้า
อเมริกาเนี่ยยังไม่เข้าร่วมจนกระทั่งปี 1941 มันก็เลยเริ่มปี 1941เราก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยมีพื้นที่ว่างอยู่ ซึ่งเราก็น่าจะพอเดาได้ว่าเขาเว้นไว้ทำอะไร
เดี๋ยวพื้นที่ว่างตรงอ๋อเราสงครามโลกครั้งที่สาม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้เป็นโจ๊กที่พวกเราพูด
ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เป็นมุกตลกที่คิดขึ้นมาได้ไม่นานมาแล้ว
เฉยๆ
แล้วก็เล่นทุกรอบที่พาคนมาตรงนี้เอาละ
อันนี้ห้องอะไรนะคะ
อันนี้คือห้อง10 250ก็คือ10ก็คือตึก10ชั้น2แล้วก็ห้อง50ประมาณนั้นเป็นห้องเลคเชอร์ที่ใหญ่อันดับต้นๆของมหาลัยเปิดข้างซ้ายให้คนถนัดซ้ายด้วย
ซึ่งเขาคิดมาดีมากเลยนะ เพราะว่าลองนึกภาพว่าแถวหนึ่งมีเก้าอี้เลคเชอร์ประมาณ10ตัวใช่ป่ะ10กว่าตัว แล้วมันก็จะมีเก้าอี้ที่ของคนถนัดซ้ายมันอยู่ซ้ายสุดของทุกแถว แปลว่าอัตราส่วนเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 10%ซึ่งก็พอกับอัตราส่วนของแบบคนถนัดซ้ายในโลกนี้ที่ก็มีประมาณ 10%เหมือนกันอู้อะไร
อันนี้น่าจะเป็น1803
1803คืออะไรนะคะ
เป็นโอเค มันเป็นรหัสคอร์สทุกวิชาเนี่ย ก็คือจะถูก label ด้วยตัวเลขแบบ ไม่ว่าจะเป็นในเชิงของด้านแบบว่าmajor แบบทุกๆ major มีตัวเลขของตัวเอง อย่างเช่น
เวลาเราถามว่าคุณเรียน major อะไรที่นี่เขาจะไม่บอกว่าผมเรียน com sci ผมเรียนเลขเขาจะบอกว่า I'm a course แล้วก็ตัวเลขอย่างพวกเราสองคนก็เป็นคอร์ส
ฟิสิกส์ก็คือคอร์ส8
8บิ๊กเป็น
6
63
ก็คือ 6 3 ก็คือแบบว่าเป็นคอร์ส6 ก็คือ
Computers
EECS แล้ว 3 ก็คือแบบเป็น track แยกออกมา
ECS คือ Electrical Engineering and Computer Science
อย่างคอร์สนี้เนี่ยน่าจะเป็นคอร์ส
น่าจะเป็น18
18.03 18 ก็คือ math จุด03เนี่ยก็คือแบบว่าเป็นเลขตัวเป็นตัวเนี้ยน่าจะเป็นdifferential equations
ตัวที่3 Differential ที่นี่ เวลาเรียนเลคเชอร์ก็จะสนุกตรงที่ professor เนี่ยจะมีกระดานเยอะมากใช่ไหม เขาก็จะเขียนสมมติเขียนกระดานนี้แล้วเขาจะเลื่อนขึ้น
มันกดได้
แล้วเขาจะมีการแบบ manage กระดาน
เวลาเราขึ้นเราเขียนใช่ไหมแล้วบางทีเราจะลบกระดานแล้วเขาก็ได้แบบว่า เขาจะเอาตรงนี้ลงมาใช่ไหมแล้วเราก็แบบลบลบลบ
ลบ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  ลบไม่ทัน
แล้วบางที มันมีกิจกรรมตลกตลกที่เวลาที่กระดานมันกำลังไหลๆลงมา professor ก็จะรีบลบให้ทันเว้ยรีบลบไอ้กระดานล่างให้ทันก่อนที่กระดานบนมันจะลงมาสุด แล้วเด็กเขาจะเชียร์ แล้วถ้าลบทันแล้วเขาทำเสร็จทันเนี่ยเขาเด็กก็จะตบมือชอบใจ ว่าอ่ะ หรือว่าครูอยู่นะครับบนพื้นอยู่สูงจากพื้นเป็นระยะ
เออ H
H อะไรแบบเนี้ยเขาใช้แบบเนี้ยเยอะมากแล้วคนแบบเด็กชอบมากมีคลิปใน YouTube แบบว่า มีคลิป compilation อะรวมแค่ไอ แบบเนี้ย แล้วก็มีคลิป
ASMR มาก ๆ เลย
มีคลิปแบบรวมแบบมีคลิปแบบว่าเด็กเขาสอนเด็กเขียนอะไรอย่างนี้ ซึ่งแน่นอนว่าที่ผมทำได้คือผมไปดูเขามา
ที่นี่คือ Infinite Corridor ชั้น 3 ก็ปีละประมาณ 2 ครั้งเนี่ย มันจะเกิดเหตุการณ์ดวงอาทิตย์ตกตรงนั้นพอดี แล้วแสงดวงอาทิตย์เนี่ย มันก็จะ พาดผ่าน
รอดรอด
ลอดช่องประตูอ่ะ แล้วก็
ไปจนสุดทาง ซึ่งเหมือนกับถ้าที่ไทยมันมีไอ้ปราสาทหินพนมรุ้งใช่ไหมแสงดวงอาทิตย์อะมันจะลอดผ่านทั้ง 12 ทั้ง 15 ประตูพอดีแล้วแบบว่ามันจะภาพสวยๆอะไอ้ที่ MIT ไอ้ตรงเนี้ยคือ MIT version of that thing
เราเรียกว่า MIT Henge
จริงๆแล้วที่สุดทางหนึ่งก็จะมี สิ่งที่ น่าสนใจสำหรับเด็กดาราศาสตร์ เขาเอา โมเดลจำลองระบบสุริยะ แต่ว่าเป็นสเกลจริงอะมาติดไว้ตามกำแพงก็คือแบบว่าถ้าสมมติว่าแสงออกอย่างเนี้ยแล้วเดินทางไปถึงโลกอ่ะมันจะใช้เวลาเท่ากับที่หอยทากหนึ่งตัวคลานจากตรงนี้ไปที่โมเดลโลกตรงนั้น ซึ่งใช้เวลาประมาณ8 นาทีครึ่ง พุธดาวศุกร์โลกดาวอังคาร แล้วก็ พอดาวอังคารไปปุ๊บเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันเริ่มเว้นไกลแล้ว ตรงนี้คือประมาณ อันนี้เป็นดาวเคราะห์น้อย
อย่างพวกเราเคยเรียน cosmology กับคนที่คิดทฤษฎี inflation ก็คือ cosmology คือวิชาเกี่ยวกับ
เงินเฟ้อ
ใช่ <laughs> วิชาเกี่ยวกับการขยายตัวการเกิดขึ้นของเอกภพอะไรเงี้ย คนสอนก็คือคนที่คิดทฤษฎีที่พูดถึง ช่วงแรก ๆ ของเอกภพ
ใช่เหมือนกับ
ที่คนเชื่อถือมากที่สุด
มานั่งเรียน ทฤษฎีกับคนที่คิดทฤษฎีอะ ฉันแบบ มันจะมีอะไรที่แบบว่า แม่นกว่านี้อีก ก็คือให้ยืนตรงตัววีตรงนั้นใช่ไหมแล้วเราก็พูดอะไรก็ได้ออกไป
อ่าฮัลโหลเฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
คือเสียงมันแบบก้องสะท้อน คือมันเกิดจากอะไรอะคะ
ในกล้องมันเข้าหรือเปล่า ไม่รู้แฮะแต่ว่า
ไม่รู้ว่าในกล้องเข้าไหมแต่ว่าตรงนี้คือรู้สึกว่าแบบมันสะท้อน คือจากครึ่งวงกลมตรงนี้
มันเกิดจาก เวลาที่เราเสียงเราพูดออกไปแล้ว มันไปเจอกับไอ เนี่ย ขอบม้านั่งที่เป็นครึ่งวงกลมพอดี แล้วมันจะสะท้อนกลับมาหาเราพร้อมกันปุ๊บเราทำให้แบบมันได้เสียงที่เหมือนกับ enhance ขึ้นอ่ะนี่คือ26 100หรือว่า 26 100 ก็คือเป็นห้องเลคเชอร์ที่ใหญ่ที่สุดในมหาลัยผมว่า MIT อ่ะเวลาเขาคัดคนเข้าเขาไม่ค่อยสนใจพวกแบบว่า
Affirmative action
ขนาดนั้นมันจริงๆ แล้วแทบจะไม่มีเลยมากกว่า
ไม่มี legacy
ใช่ MIT เป็นมหาลัยที่ไม่มี
ไม่มี legacy
legacy admission เลย แล้วก็เขาเคลมนะ อันนี้คือสิ่งที่เขาเคลมนะ ว่า
เขาเป็น need blind
ไม่มีความแตกต่างระหว่างรอบ early action กับรอบ regular ด้วย
คนที่นี่เหมือนเขา value ความพยายาม
ประมาณนึงอ่ะ
มหาลัยอื่นๆเนี่ยอาจจะมี maximum credit ต่อเทอมที่ห้ามเกินใช่ไหมครับ maximum unit ที่นี่จะเป็น
อืม
lower limit แทนก็คือแบบเราต้องเรียนเกินที่เขากำหนดแต่จะเกินไปเท่าไหร่เรื่องของคุณ
ใช่ คนเรียนแบบห้าหกตัวเจ็ดตัวแปดตัวต่อเทอมก็มี คนเรียนเกือบ20ตัวต่อเทอมก็มี
20ตัวต่อ semester
ใช่
มีคนที่เรียนแบบอ่ะเกิน15แน่นอนตัวมาแล้ว
ใช่
แล้วเขาก็
แล้วเกรดดีด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเรียนไปแล้วแบบว่าเละเทะอะ
เขาบอกเขาได้ A 9ตัวมี9ตัว ที่นี่เป็น STEM school ก็จริง เป็น Tech school ก็จริง
อ๋อ
แต่ว่าที่นี่ require ให้เรียน Humanities เยอะมาก ก็คือต้องเรียน
แปด
8 ตัว ก็คือประมาณ 1 เทอมต้องเรียน 1 ตัว
อันนี้มันจะมีconflict นิดหน่อยสำหรับคนที่ติด MIT เข้ามา เพราะว่า
อยากเรียน Science
เด็ก MIT มันเป็นเด็ก STEM ปะเหตุผลเนี้ยทำให้คอร์ส Humanity ที่popular ที่สุด ก็คือ Econ เพราะว่ามันเป็น Humanity กึ่ง math
แล้ว econ ที่นี่ก็แบบว่า
เป็น Econ math หนา
math math เลย แบบมาถึงคอร์ส econ ตัวแรกก็ partial diff ตั้งแต่วันแรกๆอะไรเงี้ยเออ
คือ MIT มันเป็นต้นกำเนิดเลยของแบบว่า
mathematical econ ประมาณนึง
มัน cooperative คือ competitive มันไม่ได้เด็ก compete กับเด็กอะมันคือเด็ก compete กับ
Preset compete กับวิชาเรียน
คือการบ้าน MIT จะเรียกว่า preset แล้วพวก preset พวกนี้จะแบบทำมาให้ยากเป็นพิเศษก็คือถ้าทำคนเดียวเนี่ยบางวิชาคือแทบจะทำเป็นไปไม่ได้ถ้าทำคนเดียวแล้วแบบเสร็จในเวลาที่แบบให้เขาให้มาหรือบางวิชามันก็จะแบบเขาจงใจออกมายากเกินเพื่อให้เราแบบไปช่วยกันคิดกับคนอื่นหรือแบบเข้า office hour แบบไปถามเขาว่าข้อไปขอ hint ว่าข้อนี้ทำไง
คนบางกลุ่มแบบว่าถือ relationship เป็นเหมือนคลาสเรียนคลาสหนึ่งอะ แบบจะมี
I'm
บาง
having a 12 unit relationship.
จะมีการใช้ terminology ประมาณว่าแบบว่า ตอนนี้ผมกำลังอยู่ในแบบว่า relationship 12 หน่วยกิต
12หน่วยกิตก็คือคอร์สแบบ
คอร์สธรรมดาทั่วไปของ
คอร์สปกติเออ มีใครสนใจมี relationship 3 unit กับผมไหมอะไรแบบ
<laughs> อะไรแบบนี้ ก็คือสามอย่างนี้คือ low commitment
การเตรียมตัวยื่นเข้า MIT ก็อย่างที่พวกเราได้บอกไปว่าโอเคจากแบบสถิติแล้วเด็ก MIT มันเป็นเด็กโอลิมปิกเยอะ แต่ว่ามันไม่สามารถทำลายความฝันของน้องที่น้องอยากจะเข้า MIT ได้ เพราะงั้นยังไงอะยื่นมาก่อน แล้ว เราอะ มาแสดงความชอบในวิทยาศาสตร์ของเราเราพิสูจให้เขาเห็น เราพยายามทำทุกวิถีทางยังไงก็ได้ ที่เราจะพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเราอะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีได้ และเราชอบจริงๆ แล้วเราชอบ MIT จริงๆสมมติว่าเราแบบอยากเข้า MIT เพราะรู้สึกว่าเออหุ่นยนต์ MIT มันดังเรื่องแบบคอมดังเรื่องแบบวิศวะไฟฟ้า แล้วเราเป็นคนชอบหุ่นยนต์เราอยากทำเรื่องนี้ เราก็อาจจะเริ่มจากการแข่งขันในระดับแบบ เล็ก ๆ หรือว่าเราเริ่มทำโปรเจกต์ของตัวเอง คือเราทำไปเลยเราแบบไม่ต้องสนใจว่า เออ จะทำดีไหมมันจะแบบเสียเวลาหรือเปล่า เรารู้สึกว่าถ้าเราชอบเนี่ยเราทำไปเลย แล้วนั่นคือสิ่งที่ MIT ต้องการ MIT ต้องการคนที่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรและรู้ว่าตัวเองบ้าในสิ่งไหน แล้วลงมือทำกล้าที่จะลงมือทำและนั่นแหละคือสิ่งที่จะทำให้โอกาสที่เราจะติด MIT เนี่ยสูงขึ้น เช่นเดียวกับโอลิมปิกอย่างโอลิมปิกเนี่ยก็เป็นการแสดงออกแบบหนึ่งพวกพี่เขาชอบดาราศาสตร์ก็ไปเข้าค่ายโอลิมปิกดาราศาสตร์แล้วเข้าไปถึงสุดเข้าถึงเป็นผู้แทนประเทศมีผลงานที่ชัดเจน และนั่นคือสิ่งที่พวกเราพิสูจน์ให้ MIT เห็นว่าพวกเราอะชอบในวิชานี้จริงๆเพราะฉะนั้นก็อย่ายอมแพ้ที่จะทำในสิ่งที่เราชอบ แล้วก็ อย่าให้แค่คำว่าแบบเด็กโอลิมปิกเยอะแบบทำลายความฝันที่เราอยากมา MIT
เพราะว่ามันก็มีคนที่ไม่ได้เป็นผู้แทนโอลิมปิกถามว่ามีไหมก็มี แล้วผู้แทนโอลิมปิกที่ไม่ติดมีไหมก็มีคือมันแบบเป็นไปได้หมดลองไว้ก่อนปะแบบ
จริงแบบว่ามันไม่เสียหายที่เราจะยื่น MIT
ใช่
สิ่งที่เสียก็อาจจะแค่อาจจะแบบ
ค่าสมัคร
ค่าสมัคร
วันนี้ก็ขอบคุณบิ๊กพี่พีทพี่ว่านมากเลยนะคะ ที่มาพาทัวร์ MIT ใครมีช่องทางอะไรอยากฝากไหมคะ
ก็
พี่กับพี่ว่านเนี่ยนะครับเป็นผู้แทนดาราศาสตร์ใช่ไหมพวกพี่ก็ได้อัดคอร์สดาราศาสตร์ไว้แบบสำหรับน้องๆที่สนใจเข้า
อืม
สอนดาราศาสตร์นะครับแล้วก็ดาราศาสตร์โอลิมปิกเว็บชื่อ idkclass
ใช่ ติดตามได้ที่เพจ IDK Class มีทั้ง Facebook Instagram นะครับ คือ IDK แล้วก็ Class เลย ก็แล้วก็มีรวมถึงมีเว็บไซต์ด้วย ก็ใครที่สนใจจะเข้าสอนดาราศาสตร์นะครับหรือรวมถึงสอนอฟิสิกส์ ก็ไป ศึกษาได้นะครับ แล้วก็
แล้วอาจจะมีวิชาอื่นเพิ่มมาในอนาคตด้วย
ถ้าเราหาคนมาสอนได้
ถ้าเราหาคนมาสอนได้
ค่ะอย่าลืมไปติดตาม IDK Class กันนะคะ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย